ให้น้องตุ้ยเข้าไปนั่งพักพี่สาวมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ยโอ้ยระวังล้มนะถ้าล้มปั๊บพี่จะรีบลงไปช่วยนะนางเอกแบบนี้ไม่มีนะครับนะโสดโสดทั้งบ้าน
เปิดทั้งบ้านจริงอันนี้เรื่องจริง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ กับการเดินทางด้วยการเดินทางของสาวงามตามท้องเรื่องสาวกะเหรี่ยงแดง แบบเวอร์ชันเป็นสาวเมือง ที่ผมอยากให้เธอสร้างความสดใสความน่ารักกับการที่จะให้เธอพาไปเที่ยวในโซนที่ไม่ไกลจากบ้านเธอในแนวบ้านทบศอก ไม่ทราบว่าน้องตุ้ยคนเดิมที่พี่รู้จักใช่ไหมครับ ทำไมดูน่ารักกว่าเดิมนะครับ <laughs> จะบอกว่าเซ็กซี่ซะหน่อยคืออันนี้คือเป็น generation ใหม่ปกติอยู่เมืองเที่ยวกับเพื่อนก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะอะไรที่เป็นประเพณีเราก็เก็บไว้ดีๆแล้วก็นำเสนอในช่วงวันสำคัญแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องอยู่ในกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงเราก็ต้องเป็นแนวนี้วันนี้พี่จะเป็นวัยรุ่นเหมือนน้อง
ค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปกับน้องครับไปเที่ยวชมความสวยงามตามเรื่องกับสิ่งที่น้องอ่ะจะพาผมไปนะครับซึ่งมันมีที่เที่ยวเนาะ
ค่ะ
แหล่งที่วัยรุ่นเขาไปกินไปเที่ยวกันเลยนะ
ซุ้มห้วยขานค่ะ
ซุ้มห้วยขานไปเล่นน้ำได้อ๋อแล้วชุดนี้ชุดเล่นน้ำมาเนี่ย
<laughs> ไปนั่งเล่น
ไปนั่งเล่นได้ครับแต่ว่าชุดเล่นน้ำไม่ได้ครับต้องเป็นชุดแบบชุดเก็บหอยครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับว่าจะมีอะไรให้เราได้ไปเที่ยวชมบ้างครับก็อาจจะมี พี่สาวไปด้วยไหม
<laughs> ค่ะ
เอาไปเป็นเพื่อนดีกว่าถ้าไปกับพี่สองคนพี่จะไม่ปลอดภัย <laughs> พี่จะไม่ปลอดภัยเพราะพี่เป็นเด็กต่างถิ่นแล้วมาควงสาวสวยไปเที่ยวด้วยไงก็เลยต้องให้พี่สาวไปคุมผมนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันครับนะเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางครับ มา
ไกล
ถึงแล้วอันนี้คือห้วยขานใช่ไหม
ค่ะซุ้มห้วย
คือมีที่จอดรถนะครับปกติผมมาแล้วไม่เคยสังเกตเลยเพราะว่าผมมาปั๊บตรงนี้เป็นโค้งไงคือต้องสังเกตดีๆว่าจะเขียนว่าที่จอดรถไหมตัวพีตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นทางลงไม่มีที่จอดรถ แล้วก็เราจะได้เห็นการบริการที่เขาจะมีป้ายบอกไว้นะครับ จัดขึ้นเพื่อพักผ่อนนะครับสัมผัสธรรมชาติในมุมมองที่เงียบสงบไม่ให้เปิดเสียงเพลงไม่ให้แหกปากเสียงดังอันนี้ผมต้องเงียบๆแล้วก็ไม่ให้เล่นเครื่องดนตรีนะครับ แล้วก็กินเหล้าร้องเพลงอะไรนี่คือไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคเข้าทางเราเราชอบแนวธรรมชาติไงมันเป็นคอนเทนต์การเดินทางเราแต่ว่าล่องห่วงยางได้30 บาท น้องตุ้ยจ้าพี่อยากล่องห่วงยางอ่ะ พี่สาวขออนุญาตให้น้องสาวไปล่องห่วงยางกับผมได้ไหมโอ้พี่สาวอนุญาตเว้ยโอ้เอาแล้วเว้ยตัวใครตัวมันป้าทุกเขามองหน้ากันใหญ่เลย <laughs> แต่ว่าอันนี้จะกินอาหารกินอะไรดีพี่สาว พี่สาววันนี้เลี้ยงเต็มที่พี่สาวสั่งได้เต็มที่แล้วพี่สาวก็กินอยู่คนเดียวผมจะไปล่องห่วงยางกับน้องตุ้ย
ชอบเลยค่ะ
ชอบเลย <laughs> ชอบเลย โอเคเดี๋ยวเข้าไปสั่งอะไรก่อนเนาะ
ค่ะ
นะครับขอไทยแล้วนะครับ <laughs> ไปแล้ว โอเคเรามาถึงซุ้มน้ำแล้ว อันนี้คือเป็นซุ้มที่ วันนี้เป็นวันปกติคนน่าจะน้อยนะ เอางี้ดีกว่าเปลี่ยนเป็นพี่เหมาแล้วกันน้องอยากนั่งซุ้มไหนเลือกเลยปกตินั่งตรงไหนโอ้ตรงสะพานก็ดีอะเอาใกล้ๆสะพานได้ไหม บรรยากาศดีว่ะ พาพี่ไปดูหน่อย นี่ครับมีบรรยากาศดีด้วยเดินบนสะพานได้ด้วย เรากำลังจะได้นางเอกเดินบนสะพานแคทวอล์กไม้ไผ่ครับ ตุ้ยได้เนาะ โอ้ดู พี่สาวเอาตรงนี้มา เพื่อนเหรอ
เอาตรงไหนก็ได้ค่ะเอาตรงนี้
พี่สาวอยากนั่งตรงไหน
ตรงไหนก็ได้เจอเพื่อนค่ะ
เจอเพื่อนหรือว่ายังไงอ๋อโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนเลี้ยงด้วยนะครับ <laughs> แพเล่นได้ไหมพี่สาว แพก็เล่นได้เนาะ
เล่นได้ค่ะ
อ๋อ
ให้เขาให้เล่นไหมเล่นค่ะเล่นได้ค่ะ
เล่นได้จ้ะคือเล่นไม่ได้น้องตุ้ยต้องลงไปเล่นแล้วแหละจ้ะเอาตรงนี้นะตุ้ย
ค่ะเอาตรงนี้
เดี๋ยวเดินเล่นบนแคทวอล์กก่อนมา
ต้องมาเดินแคทวอล์ก
แคทวอล์กก่อนนี่คือสะพานไม้ไผ่ซึ่งปกติเนี่ยมาถ่ายรูปได้นะตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอะไรรู้ไหม น้ำมันขุ่นไปนิดนึงครับจริงๆมันจะใสกว่านี้นะโอ้แล้วดูยาวมากเลย มานอนเล่นได้ครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวจะเงียบไปนิดนึงครับเพราะว่า มันเลยวันหยุดไปแล้วช่วงโควิดเนี่ยนะมีแต่โควิดอย่างพี่แหละโคถึกด้วย แล้วร้านอาหารนี่เขามีกี่ร้านนะตุ้ย
ปกติร้านนี้ก็เปิดนะคะแต่วันนี้ปิดแล้วค่ะ
อ๋อปิดแล้วนะ
ค่ะ
จะมีร้านนู้นร้านนี้แต่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้คือร้านนี้เปิดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะร้านนี้ค่ะเราอยู่
นะเดี๋ยวไปสั่งของกินก่อนดีกว่านะไปตุ้ยอยากกินอะไรครับ
เอาเป็นส้มตำ
ได้จ้ะเอาอย่างอื่นอีกไหม
<laughs> พอแล้ว
เอาส้มตำอย่างเดียวจะอิ่มไหม เอาแกงหอยไหม
ก็อิ่มแล้วค่ะแกง
งั้นเดี๋ยวไปนั่งพักผ่อนครับก็เดี๋ยวให้น้องตุ้ยเขาไปนั่งพักผ่อนก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมคง เดินเล่นในโซนนี้เก็บความรู้สึกและความประทับใจแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของการที่ได้มาเที่ยวชม ซุ้มน้ำห้วยขานซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนที่คนมาแม่ฮ่องสอนก็ไม่ควรพลาดนะครับแล้วก็มีข้อกำหนดแล้วข้อที่ควรปฏิบัติอย่างชัดเจนเราก็ควรที่จะปฏิบัติตามในช่วงวันที่คนเยอะถือว่าเราได้มาร่วมกิจกรรมทางธรรมชาติและก็ในรูปแบบที่ชาวบ้านจะชอบใช้อยู่เพราะฉะนั้นแล้ว เรากินข้าวกันครับเดี๋ยวน้องๆจัดเมนูให้เราก็ตามนั้นเลย สุดจัดประหลัดบอกต้องยกให้กับอันแน่ออนทัวร์ เมนูมีอะไรบ้างครับคุณนะตามนี้เลยเนาะ
อ๋อ
อาจ้ะ ได้เลยครับ ตามใจนางเอก เหมาทั้งร้านพี่ก็ยอมจ้ะ พี่จะได้มาบ่อยๆ ปีกไก่ทอด น้องดูก่อนพี่อ่านพี่กำลังอ่านอยู่จ้ะ น้องเลือกมาเลย แต่ถ้าให้พี่เลือกคือพี่จะเหมาทั้งร้านแหละ <laughs> พี่สาวก็มาแล้วครับนะโอ้โหพี่สาวต้องคือพี่สาวไม่ไว้ใจพี่หรือไม่ไว้ใจตุ้ยเนี่ยถึงมาคุมใครเนี่ย ไม่ไว้ใจน้องสาวใช่ไหมพอดีมาคนหน้าตาดีน้องตุ้ยต้องทำใจนะ
ค่ะ
<laughs> พี่สาว มาแล้วเอาอะไรพี่สาว พี่สาวอยากกินอะไรให้พี่สาวจัดมา ปีกไก่ก็ดูดีนะเนี่ยเอามาเลย จะอยู่ที่นี่ประมาณถึง5 ทุ่มครับปาดไม่ใช่ปกติเขาจะเปิดแค่ถึงช่วงเย็นนะครับประมาณสัก5 โมงนี้ก็น่าจะ คนไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มีส้มตำใช่ไหมครับ ลาบน้ำตกมีไหม เออมีอยู่เนาะอันนี้ในนี้มีไหม
ค่ะส้มตำมีตำไทยตำแตงตำปูปลาร้า
อ๋อ ได้จ้ะตำปูปลาร้าให้พี่หนึ่งครกน้องจะกินตำอะไรก็น้องก็สั่งเอา หมูน้ำตกก็มีเนอะลาบก็มีเอาจัดมาจัดมา
อ๋อ
น้องกินไหม ใส่ย่างอะนะ อ่ะสั่งมาก่อน
เดี๋ยวอ้วนค่ะ
จะอ้วนนะคือหุ่นกำลังดีไงกลัวอ้วนไง
ค่ะขอบคุณ
นี่สุดมากมาดูอาหารวันนี้ครับซึ่งผมให้ น้องตุ้ยนะครับแล้วก็พี่สาวสั่งอยากกินอะไรก็จัดมาเลยครับส่วนผมเองเนี่ยขอแค่ส้มตำปูปลาร้าครับอยากจะกินมากเลยไม่รู้ว่าที่เนี่ย เขาตำสูตรไหนแต่เท่าที่ฟังดูเขาพูดคำไตนะครับเจ้าของ บริเวณโซนที่เรามานั่งแพริมน้ำโอ้ยน้ำลายไหลเลยหิวมากคือ อันนี้เดี๋ยวถามก่อนพี่สาวมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาอยู่แค่เนี้ย ทำเป็นผมไม่ได้ผมก็อยู่เนี่ยผมผ่านตลอดเลยแล้วผมเห็นคนเยอะผมเลยไม่มาไงช่วงนี้ไม่มีคนเลยทำให้น่าเที่ยวไงพี่
ใช่ใช่
แล้วอากาศดีไหมครับเนี่ย
ดีค่ะแต่พอคือตอนแรกมันก็ร้อนแล้วพอมาได้เอาขาจุ่มน้ำมันก็โอเคเย็นสบายใช
เย็นนะ จะเล่น่น้ำก็ได้ครับลงเดี๋ยวลงทุนให้30
โอ
บาท
้
นู่นเลยล่องจากบ้านมานี่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวจะไหลลงไปนู่นหรือเปล่าคะ
นู่นเลย
อ๋อ
<laughs>
น้ำตรงนี้มันจะเชี่ยวหน่อย
ทะลุนู่นเลยครับทะลุเขื่อนทะลุเลย
ว่ายน้ำไม่เป็น
อ้าวเหรอ
<laughs> กลัวจมน้
อ๋อ อ้าวแล้วมันน้องตุ้ยนี่ว่ายน้ำเป็นไหม
ำว่ายเป็นค่ะ โอ้
อ้าวทำไมไม่พี่กับน้องทำไมไม่เป็นไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> ก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะคะตอนเด็กๆเพราะมันไม่ค่อยมีแบบ ไม่มีสระให้เล่นมีแต่น้ำห้วยแบบเนี้ยมันน้ำมันลึกไงคะ
อ๋อ
แต่สมัยนี้มันมีแบบสระน้ำอะไรอย่างนี้แล้วเราแก่ไปหน่อย
อ๋อก็ โอ้ยังสาวอยู่เลยอย่าเพิ่งพูดตัวเองแก่จ้ะอย่าเพิ่งพูดถ้าพูดว่าตัวเองแก่นี่ผมพูดเท่าเลยนะ
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่สาวกับน้องตุ้ยเชิญรับประทานอาหารก่อนคือเรื่องราคาที่ผมไม่รู้นะครับว่าราคาระดับไหนไงแต่ว่าอยากจะมาเอาบรรยากาศทุกคนได้ชมก่อน
ค่ะ
พี่สาวเชิญเลยครับน้องตุ้ยเชิญเลยเดี๋ยวน้องตุ้ยเคยมากี่ครั้งแล้วกินได้เลยครับระหว่างคุยกันไป
อ๋อ
เคยมากับเพื่อนบ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยบ่อยนะคะสองสาม
เพื่อนเพื่อนผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
เพื่อนผู้ชายคงไม่มีพี่สาวผมขนาดนี้คงไม่มีใครกล้านอกเหนือจากผมอะ
<laughs>
โอเคทานดีกว่านะครับเดี๋ยวรอให้น้องเขาทานพวกส้มตำพวกเอ็นไก่แล้วก็พวกมันฝรั่งจริงๆแล้วผมน่าจะสั่งไปเยอะกว่านี้นะ แล้วก็จากนั้นผมก็จะไปเล่นน้ำครับอาจจะไปดูบรรยากาศที่เราได้ร่องห่วงยางร่องแพจะมีแพไม้ไผ่ด้วยซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจแหละถ้าได้มาที่นี่นะครับ แต่วันนี้น้ำเสียดายที่มันขุ่นไปหน่อยเมื่อคืนฝนตกนะครับ ใช่ไหม
ค่ะ
ฝนตกเนอะก็เลยทำให้วันนี้อากาศ ค่อนข้างที่จะแบบร้อนๆนิดนึงครับแต่ว่าถ้าได้เล่นน้ำนี่น่าจะเย็นผมอาจจะลงไปเล่นก็ได้นะครับ แล้วก็มีคนมาไม่เยอะด้วย รสชาติอาหารเป็นไงไม่รู้ว่าต้องถามคนที่นี่ก่อนถูกใจหรือเปล่า ถูกใจนะไม่ถูกใจนี่เจ้าของร้านเขาเห็นหน้านะเมื่อกี้มีแค่พวกเรานะครับ โอ้ยชื่นใจไว้ร้อนๆอย่างนี้อ้าว ผมจะขอชิมส้มตำปูปลาร้าครับอันนี้คือสิ่งที่ผมสั่งมานะครับ เขาห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับเข้าทางเลยหน้าตาอย่างผมนี่คือไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับเลยดูเด็กช้าเอ้ยดูแก่ช้า <laughs> เกินไปเด็กไปแล้ว เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ อร่อยถูกใจไหม อันนี้มันไส้ใช่ไหมเนี่ย N N N อ๋อ อากี้พี่สั่งน้ำตกหรือลาบไปด้วยไหม ในสั่งนะน้ำตกก็ตรงนี้เลยข้างหลังตุ้ยเลย <laughs> กินเอา <laughs> ลงเลย โอเคเดี๋ยวชิมกันนะครับ นี่ครับน่ากินน่ากินครับส้มตำปูปลาร้าที่นี่ อร่อย เปรี้ยวหวานดีใจถูกใจจังเลยครับ ดีใจที่ได้เจอรสชาติแบบนี้ในโซนที่อยู่ในแม่ฮ่องสอนเนาะ จริงๆคนอีสานก็มาอยู่เยอะนะครับแม่ฮ่องสอน เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ขายพวก ส้มตำปูปลาร้าไงก็อาจจะมีขายเป็น บางคนหรือแม้กระทั่งทำกันเองไงเราก็เลยไม่ค่อยเจอร้านนะรู้สึกว่ามาเจอแบบนี้รู้สึกชอบมากเลย พี่ขอลองชิมนิดนึงนะ นี่ครับเอ็นไก่ทอดนะ เอ็นไก่ทอดครับ ก็ดูดีครับ แต่ว่าการที่จะมาซื้อพวกนี้คือเขาต้องเดินทางเข้าเมืองอ่ะซื้อทีก็ซื้อเยอะ หรือถ้าเกิดซื้อมาเยอะก็บวกต้นทุนในการที่ว่าจะทำอาหารไปแค่นั้นเอง นะครับแต่โดยรวมแล้วบรรยากาศถือว่าผมชอบบรรยากาศขาดแต่ว่าน้ำยังไม่ใสถ้าใสแจ๋วเลยแต่เล่นได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะลองไปล่องมาจากนู้นมาเนี่ยครับนะเก็บบรรยากาศทุกคนได้ชมเนาะ นะพี่สาวเต็มที่เลยครับนานๆจะได้มาที นะโอ้น่ารักมากลุงให้เป็นนางเอกกระเหรี่ยงแดงคู่เองก็ดีแล้ว ทำไมไม่ยอมมาเข้ากล้องเรา กลัวใครว่าหรือเปล่าครับ
ผักปลา ค่ะ
ไม่กลัวนะ
เรื่องกินไว้ใจ
เอาเรื่องกินคือถ้าเรื่องกินนี่ขอเสนอหน้าแต่ถ้าเกิดเรื่องอื่นๆไม่เสนอห่น้า
ค่ะ ใช ค่ะ
พูดเล่นคือถ้าเรื่องกินนี่คือ จะลองมาชิมให้ทุกคนดูว่าอร่อยไม่อร่อย
อร่อยอร่อย
พี่สาวนี่เป็นคนที่ทำอาหารเก่งไงก็เลยต้องมา confirm ด้วยตัวเอง น่ารักมากครับคนนี้เก่ง
เก่งใช่ไหมคะ เก่ง
และ
ชิมเก่ง
ชิมเก่ง
เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ
ครับ
อืม
ถูกใจเนาะ สุดยอด
กำลังดีเลยค่ะรสชาติเหมาะกับบรรยากาศ
ครับ
เย็นๆ
มาครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> จะขนาดนี้ถ้ามาหลายๆครั้งจะขนาดไหน
สุดยอด <laughs> มาเยอะๆนะคะ
ครับ จัดไปครับ
เอาไปเอาไป
น้องตุ้ยเดี๋ยวเราพักเบรกกันแป๊บหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
พาพี่ไปเดินเล่นใกล้ๆสาวๆในแม่ฮ่องสอนได้ใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าทางจะเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นเพื่อนเนี่ย
น่าจะรุ่นพี่ค่ะ
รุ่นพี่สาว พี่สาวมาอยู่แล้วพาพี่ไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยมาเนาะ โอเคได้จังหวะครับพี่สาวไม่อยู่พาน้องสาวไปเที่ยวเลยนะคืออยากเล่นน้ำกับสาวๆมานานแล้วโมเมนต์แบบนี้คือไม่ค่อยมีอ่ะช่วงเนี้ย ตรงนี้กับตรงนี้น้ำมันไม่เหมือนกันยังไงอ่ะตุ้ย
ตรงไหนคะข้างบนมันจะลึกค่ะข้างล่าง
ลึกลึกประมาณ
ค่ะ เข้าเนี่ยค่ะเดียว
เท่าเอว แล้วทำไมไม่เล่นลึกๆทำไมต้องมาเล่นตื้นๆเอาถ้าตื้นๆนะคือว่ายน้ำเป็นอยู่ใช่ไหม
ไม่ชอบค่ะชอบตื้นๆมากกว่า ค่ะไม่เป็น
ไม่คือถ้าว่ายเป็นช่วยประคองไม่พี่ว่าไม่เป็นอ่ะคนดูรู้อยู่พี่ว่ายไม่ค่อยเป็น
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าพอเจอสาวๆไม่เป็นถ้าไม่เจอสาวๆพี่ว่ายเป็นทันทีเลย เราไปดูตรงนี้นะวิวตรงนี้เราไม่ได้มาดูใช่ไหม
ใช่ค่ะยังไม่ได้มา
โอ้เดี๋ยวลองเล่นน้ำก่อนนะครับ ป้าโถ โอ้โห น้ำเย็นมาก ตุ้ยตุ้ยตุ้ยช่วยตุ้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 ยต้องประคองพี่ไปจะลอยตามทาง โอ้แต่หินมันลื่นอ่ะ เนี่ย
ใช่ค่ะลื่นมาก
ลื่นมากระวังระวังตุ้ยระวัง อุ้ยมันลื่นว่ะ ป้าโถ คือมันลื่นมากครับเนี่ย
ใช่ค่ะลื่นมาก
ถ้าหน้าร้อนนี่คนเล่นน้ำเยอะนะ
เยอะค่ะเยอะค่ะแต่ก็คือมันฤดูมันเปลี่ยนมันฝนฟ้าอากาศมัน ฝนตกบ้างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ค่อยมีคนค่ะปกติคนจะมาเยอะมากเลยค่ะ
ทุกปีคนจะมาเยอะมากนะ โอ้ยระวังล้มนะถ้าล้มปั๊บพี่จะรีบลงไปช่วยนะพี่ให้โอกาสเดินเอางี้ เดินไปถึงตรงเนี้ยไม่ลึกถ้าเลยไปลึกไหม
ข้างล่างเหรอคะ
ไม่
ก็น่าจะประมาณนี้แหละ
ค่อยๆเดินนะตุ้ยนะพี่กลัวน้องตุ้ยล้มเอาละเว้ย
ลื่นมากเลยค่ะ
ตุ้ยมาตรงนี้ก็ได้มาเดินเล่นตรงนี้มา อ้าวผมได้โอกาสนี่แล้วขึ้นที่เหยียบแล้ว คือมันก็ดีนะตอนนี้คือไม่มีคนไงมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ว่าเราจะได้แบบเที่ยวกับนางเอกแบบเต็มที่ไงได้ไม่ใคร มาแซวไง survey ร้านค้าก็น้อยช่วงนี้น้อยก็คือเมื่อกี้ผมแอบไปถามร้านค้านะครับว่าเขาปิดกี่โมง เขาบอกเขาปิด1 ทุ่มเลย
ใช่ค่ะใช่
ตุ้ยมาถึงมืดไหมเวลามาเนี่ย
ไม่ค่ะไม่เคยอยู่ถึงนั้นเลยค่ะประมาณสัก บ้านก็อยู่ทบศอกนี้ใกล้กับห้วยขานค่ะก็จะมาสักบ่ายสามมาเล่นใช่ค่ะมาเล่นสักบ่ายสามแล้วก็กลับสัก4
ก็กลับแล้วเอามาเลย มากลับไหม
โมง
ก็กลับนะแต่วันนี้คือน่าจะประมาณ2 ทุ่มแหละ จะอยู่กับพี่ยาวๆได้ไหม
<laughs>
ได้จ้ะ คือคืนนี้ผมจะไม่กลับไปในเมืองครับผมจะอยู่แถวบ้านทบศอกครับนะไปกินข้าวเย็นก่อนแล้วค่อยกลับ <laughs> หาเรื่องไง นะ
ซุ้มจะยาวลงไปถึงข้างล่างนู่นเลยนะคะ
เอาเหรอทุกทีซุ้มคือยาวไปถึงนู้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะนู่นเลยค่ะ
ตรงนู้นมันมีสะพานป่ะตุ้ยแบบสะพานข้างบนอ๋อมันมีสะพานที่ว่าข้างบนด้วยนะ
ใช่ค่ะมีสะ ใช่ค่ะสะพานน่าจะเป็นทางนู้นน่าจะเป็นไอ้พวกคนที่ทำสวนทำไร่ทำนาค่ะ
ก็คือเป็นของชาวบ้านที่มา
ใช่สะพาน
ทำมาหากินนะไปทำไร่นะทำสวนอ๋อ
ใช่ค่ะ
ดูดีมากครับเดี๋ยวผมเดินไปเล่นๆเอาตรงนี้พอนะครับให้เห็นตรงสะพานพออยากให้เห็นวิถีชีวิตบ้าง คือถนนเนี่ยเวลาพี่มาพี่ก็จะเดินอยู่ตรงโซนเนี้ย พี่ก็จะขับรถผ่านโซนเนี้ยแต่ไม่เคยมีโอกาสลงมาเลย เพราะพี่กลัวมากเลยเพราะพี่เห็นคลิปไหนไม่รู้อะเขาสนุกกันมากเลย <laughs> สนุกจนพี่ไม่กล้ามาเลย วิ่งกันเป็นกลุ่มเลยเขาวิ่งไปทำอะไรกันอะ ฮะ วิ่งไปเล่นกันใช่ไหมเล่นน้ำวิ่งไปเล่นน้ำกัน <laughs> ผมก็เลยไม่กล้ามาช่วงนี้คือเขาติดป้ายห้ามแล้วคงไม่มีแล้วมั้งโมเมนต์แบบนั้นไม่มีนะ ตุ้ยระวังตรงนี้น้ำแรงนะครับตรงนี้เขากั้นน้ำเขาให้น้ำมันอยู่แสดงว่าตรงนี้น้ำตื้นแล้วก็ตรงนี้น่าจะน้ำแรงนิดนึงนะครับระวังนางเอกล้มอย่างเดียวคือตุ้ยเอาแค่ตรงนี้พอถ้าตุ้ยไม่ล้มแสดงว่าตุ้ยรอดแต่ถ้าเกิดตุ้ยล้มอะไรพี่จะโดดลงไปช่วยทันทีนะตุ้ยก็ค่อยๆนะเป็นโชคดีของน้องตุ้ยแล้วที่น้องตุ้ยจะมีพระเอกนะตาดีไปช่วยน้องตุ้ยตุ้ยต้องค่อยๆเดิน ระวังนะ
น่ากลัวหน่อย
ก็ ระวังระวังนะจะจับพี่ก็ได้นะจะจับพี่กับพี่จับเนี่ยคือคนละอย่างนะเอาละเว้ยเอาละเว้ยอ่ะพี่เดินไปดูก่อนอ่ะพี่เดินดูก่อนคือตรงนี้น้ำแรงครับประมาณหัวเข่าอุ้ยแรงว่ะ โอ้โหน้ำแรงเว้ยเฮ้ย ต้องเป็นหลักให้น้องตุ้ยก่อนอ่ะน้องตุ้ยอ่ะถ้าเกิดสมมติจะล้มมาจับพี่ได้เลยนะครับล้มมาพร้อมกันเลย นี่แหละมาแล้วแผนมันนี่เป็นแผนเราน้ำแรงจริงๆว่ะ แรงไม่แรงดูเขาหินมาถมเนี่ยเห็นไหมเอ้ยมาผูกเนี่ย โอ้โหนี่ เห็นไหม โอ้แรงมากแรงมากเอาแค่ตรงนี้พอครับเดี๋ยวขึ้นสะพานแล้วก็กลับไปที่ซุ้มเลยนะพอดีพี่สาวแบบว่าไม่อยู่ไงก็เลยแบบฉวยโอกาสพาน้องสาวมาเที่ยวซะเลยนี่คือแผนของเราไง โอ้ยเกือบเว้ยเกือบเว้ย ระวังนะตุ้ย
โอ้ไม่ไหวแล้วนะ
ได้อยู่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 ใจเย็นคือมันเป็นแผนของเราเราต้องนิ่งไว้ คือเพื่อคนดูทั้งนั้นเลยแผนนี่คือทุกคนคิดทุกคนคิดให้ผมทำไงคือปกติผมไม่ค่อยคิดเรื่องแบบนี้ไงเรื่องไม่ดีแบบนี้ผมไม่คิด ได้ไหมตุ้ยได้ไหม ระวังนะระวังกิ้งนะ เอาละเว้ยใกล้จะถึงแล้วเว้ยตรงนี้จะลึกไม่ลึกเดี๋ยววัดใจนะถ้าลึกนี่น้องตุ้ยไม่ต้องลงมานะ น้องตุ้ยต้องขึ้นหลังผม <laughs> ถ้าลึกตรงนี้น้องตุ้ยขึ้นหลังเขาตรงนี้น้ำจะเป็นนี่โซนนี้นะครับนี่คือผมดูแล้วมันน่าจะลึกนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันลึกไงปั๊บน้องตุ้ยก็ต้องโดดขึ้นหลังผมทันทีเลยนะ ลองดูครับลึกไม่ลึกเดี๋ยวลองดู ไอ้ตุ้ยระวังตุ้ยระวัง น้ำแรงมากอ่ะ เอาตอนนี้ได้อยู่ได้อยู่ตุ้ยตามพี่มา ตุ้ยตามพี่มา ตุ้ยใจเย็น ตุ้ยใจเย็น คือจะให้น้องนางเอกลงไปดำน้ำโชว์ไงเขาบอกว่าว่ายน้ำเป็นโอ้ตอนนี้ไม่แรงตุ้ย แล้วเคยดำน้ำไหมแบบมุดลงไปในน้ำเคยไหม
เคยค่ะ
แล้ว ดำได้อึดไหม
อืมประมาณสัก5 นาทีอะ
5 นาทีเดี๋ยวไป
อ้าว
ดำปลากับพี่นะ
<laughs>
5 นาทีหรือ5 วินาที
เออ5 วิค่ะ
5 วิ5 วิระวังนะตุ้ยนะ นี่ดูชักเริ่มลึกแล้วชักเริ่มลึกแล้วหัวเข่าแล้วหัวเข่าแล้วถ้าเอวเมื่อไหร่เรียกพี่นะพี่จะกระโดดอุ้มออกมาเลย <laughs> ขอดูนะ ค่อยๆค่อยๆตุ้ยไปแล้วเว้ย ลึกไหมลึกไหม ลื่นระวังระวัง นางเอกแบบนี้ไม่มีนะครับนะโอกาสดีๆอยู่นี่คือไม่ได้ไขว่คว้าตลอดนะเฮ้ยไม่ได้มีโอกาสให้ไขว่คว้าตลอด วันนี้แหละนะ โชคเป็นของเรา ก็ทำตามคำเรียกร้องของคนดูครับนะจัดไป สาวฮังหลีอยู่ที่นี่นี่นะ ถึงแล้วครับตุ้ยถึงแล้วโอเค ดีใจจังเลยที่น้องตุ้ยไม่ล้มถ้าน้องตุ้ยล้มอะไรพี่จะยกไหวไหมเนี่ยพี่ดูจากอาการแล้ว <laughs> นะ ไปเดี๋ยวเราเดินกลับกันเนาะถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วเสร็จครับโอ้ดูซุ้มเงียบเหงามากเลยปกติตรงนี้ก็คือเต็มหมดเลยนะไม่มีว่างนะ
ใช่ค่ะปกติเต็มหมดแล้ว
นะโอ้โหแล้วตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วน้องตุ้ยเอาเลยเว้ยเราจะติดฝนด้วยกันคือถ้าฝนตกจะอยู่กระท่อมกับพี่ได้อยู่ใช่ไหม คือถ้าฝนตกนี้จะอยู่กระท่อมกับพี่ได้อยู่ใช่ไหม
เออ
<laughs> อยู่กับพี่สาวดีกว่า ไปฝนตกจริงๆครับตอนนี้ก็คือฝนตกเดี๋ยวผมจะกลับไปที่กระท่อมครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปกล่าวคำล่ำลาหลังจากที่เราได้ร่วมรับประทานอาหารกันแล้วเสร็จนะครับคือถ้าไม่มาก็ไม่รู้ไงคือผ่านหลายรอบคือมีโอกาสแวะก็ต้องแวะนะนี่คือเป็นช่วงเราแล้วก็มีนางเอกสาวงามตอนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับอันนี้ที่ว่าโทรมาเช็คใช่ไหมครับว่ามีคนไหม่อ๋อ
ใช ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเจนะโอ้ยไม่ใช่เจอะไรนะ เจเนม ใจเย็นใจเย็น
มาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย แล้วบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
บ้านอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่กลับบ้านกลับช่องก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองอ๋อ สบายดีแท้เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะกินข้าวกับ พี่สาวแล้วก็น้องตุ้ยไปเรื่อยๆนะครับล่ำลาบรรยากาศการที่ได้มาเจอกันพูดคุยกันรู้สึกผมประทับใจในความเป็นมิตรแล้วก็ความที่คุณครูเอ้ยไม่เรียกคุณครูเฉยเลย <laughs> พี่สาว <laughs> ได้พูดคุยกับผมตั้งนานแสนนานเอ้าเดี๋ยวถามก่อนสัมภาษณ์ก่อนอันนี้มีพี่น้องกี่คนเนี่ยครับเนี่ยพี่สาว มี3 คน
เป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ
จริงอะบาโท เอ้าแล้วอีกคนนึงนี่คือพี่สาวคนที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นคนโต คนแรก
แล้ว พี่น้องตุ้ยอะครับ
คนท้องค่ะ คนสุดท้อง
เอ้า แล้ว
ส่วนคนกลางไปทำงานอยู่เชียงใหม่
อ๋อก็เหลือน้องตุ้ยคนเดียว
ก็เดี๋ยวก็จะตามพี่ไปอีก
อ๋อ จะตามพี่ไปทำงานหรือไปเรียน
ค่ะใช่ ไปเรียนค่ะหรือว่าทำงาน
โอ้โชคดี ยัง
ใจเย็นใจเย็น
น้องตุ้ยเพิ่งจบม.6 นะครับก็ยังมีเวลาที่จะศึกษาต่อนะ แล้วก็ถ้ามีเวลากลับบ้านมาเดี๋ยวพี่จะทักทายมานะครับถ้าเป็นสาวมหาลัยน่าจะแบบออร่ามากว่านี้ครับตอนนี้ก็ออร่ามาไกลแล้วดูพี่สาวเป็นต้น
ดับแล้วพูดสิเขาแค่นี้แล้วอ่ะ
คือพี่สาวเนี่ยผมเรียกพี่สาวเยอะผมนะจริงๆผมอายุเยอะแล้วพี่สาวนี่บ้าจะประมาณทายเล่นๆนะ เดี๋ยวนะ ถ้ากลับพอดี28เอ้ามา ตุ้ยถึงไหมถึง28ไหม
เกินแล้วค่ะ
อ้าวโลจริงอ่ะโอ้ทำไมดูหน้าเด็กจัง
อันนี้พูด
ไม่ได้พูดจริงๆไม่ได้อะไรพี่สาวยังดูหน้าเด็กจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องบอกอายุครับ
เลข3แล้วค่ะ
โอ้ย ตุ้ยอย่าไปบอกดิตายนะ
ด้วย
ตุ้ยไม่เกรงใจพี่สาวเลยเดี๋ยวพี่สาวไม่ให้กลับบ้านด้วยนะทำไงเนี่ย่
ใช ให้เดินกลับเลย ไม่ก็นิดนึง
นิดหนึ่งนะแต่ยังดูพี่สาว ไม่อยากจะบอกเลยน่ารักทั้งบ้านนะครับแล้ว
แน่เดี๋ยว
โสดทั้งบ้าน
เปิดทั้งบ้านจริงอันนี้เรื่องจริงค่ะ
ฮะผมพูดเล่นนะพี่สาว พี่สาวบอกเรื่องจริงว่ะ โทษทีนะครับคุยกันเล่นๆเมื่อกี้ถูกคอมาคุยกับพี่สาวพี่สาวน่ารักน้องตุ้ยน่ารักผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ในวันที่พี่สาวน้องสาวยังไม่ได้ไปไหนแล้วก็ต้อนรับผมนะครับขอบคุณมากเลยครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นน้ำก่อนนะครับยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาว่าลองทดสอบกันก่อนครับว่าน้องเนี่ยจะขึ้นไปบนนู้นไหวไหมเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่สูงแล้วก็น้องบอกว่าวิวสวยนะครับลองดูครับว่าน้องจะไหวไหมอ้าวเด็กดอยขึ้นหน่อยทดสอบเด็กดอยไว้เฮ้ย อย่าให้คนแก่อย่างพี่ต้องผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
โอ้เด็กดอยขึ้นไปทำสวนจริงว่ะ